กันหนึ่งยังยืด รัวๆไป รัวๆโหเร่ แม่งนี่ สัตว์ฆ่ากูเหอะไอ้เหี้ย ฮะมันมากันโอ้โหยังโหดเฮ้ยเวอร์ไอ้สัตว์มึงเวอร์แล้วไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
คือว่าผมมีปัญหาตรงนี้ครับช่วยดูหน่อยได้ไหมอะแบร่นี่ไงแต่ไม่ใช่แบร่ธรรมดานะครับผมเพราะว่าเป็น Bear Shop ร้านบริการจำหน่าย Robux ระบบ ID Pass และบริการกด game pass กดผลถาวรใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy ใน rate 8 และยังรับกดเพจ map All Star และ gem รวมถึงเงินใน map King Legacy อีกด้วยและยังจำหน่าย game pass Anime Fighting Simulator และรวมถึง Blox Fruits และ King Legacy ใน rate 8 และรวมถึงบริการจำหน่ายไก่ตัน map Blox Fruits ในราคาเพียง169 บาทแถมยังบริการรับฟาร์มอีกด้วยทั้งนี้ไม่ได้มีแค่บริการเกม Roblox อย่างเดียวนะครับยังมีบริการเติมเกม Valorant และคูปอง RoV รวมถึงบริการเติมเพชร Free Fire และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดบริการเติม UC PUBG Mobile โดยระบบ UID ผู้เล่นใหม่และสุดท้ายท้ายสุดบริการรับทำผลตื่น map Blox Fruits ในราคาเป็นมิตรโคตรๆทั้งหมดนี้ไปใช้บริการได้ที่สะกดตามผมนะครับ BEAR เว้นวรรค SHOP Bear Shop ลิงก์เพจอยู่ใต้ description อย่าลืมไปใช้บริการกันเด้อพี่น้อง เสียงเป็นอะไร เอาละครับผมกล่าวสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม NayKritTH นะฮะวันนี้อยู่กันใน map Grand Piece เนี่ยท่านผู้ชมครับวันนี้อ้าว ชิบหายเอ้ยเซิร์ฟเวอร์ shutdown วันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมาเป็นลูฟี่1วันนะครับผมทุกคนครับโอ้โหมาเป็นลูฟี่1วันนะฮะวันนี้ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องแต่งตัวให้เหมือนลูฟี่นะครับผมแล้วก็ต้องใช้ผลยางด้วยนะฮะก็รีได้ไปใช้ยางอีกแล้วโอเคมาเลยแล้วก่อนอื่นลูฟี่ใช้ทรงผมนี้แหละประมาณนี้แหละประมาณนี้หรือเปล่าทรงผมนี้แหละนะครับผมแล้วก็ทรงผมนี่แหละผมคิดว่านะแล้วก็เป็นสีดำล้วน แล้วก็ชุดนี่เป็น ชุดอย่างนี้นะฮะเป็นเสื้อกล้ามแบบนี้หรือเปล่า แบบนี้ข้างนอกนะครับผมพี่แกเป็นสีแดงนะฮะแดงล้วนเลยแดงแจ๊ดเลยนะทุกคน โอเคแล้วก็ตรงกระดุมเอ้ยผมรู้สึกว่ามันมีอีกแบบนึงไม่ใช่หรอนี่จริงๆใช้อันนี้ก็ได้นะครับผมตอนถอดเสื้อนะฮะโอเค แต่ว่าผมใช้แบบเดิมด้วยเนาะ จริงๆแล้วกระดุมเขาเป็นจุดๆนะฮะแต่ว่านี่เป็นเส้นๆก็ไม่เป็นไรนะครับเอาว่าเอาให้เหมือนที่สุดละกันนะท่านผู้ชม โอเคนะครับแล้วก็กางเกงนี่มันจะมีเชือกอยู่ด้วยนะท่านผู้ชมครับอันนี้เลยแต่ว่าอันนี้ผมว่าอันนี้แหละใช่นะครับผมตัวเชือกของเขานี่รู้สึกว่าจะเป็นสีเหลือง โอเคเมื่อกี้ผมไปดูจอนะฮะ <laughs> สีเหลือง นี่เหลืองแจ๊ดเลยนะครับผมแล้วก็กางเกงนี่เป็นสีน้ำเงินนะท่านผู้ชม ประมาณนี้ นี่เลย ลูฟี่เป็นไงเหมือนไหมเราเอาภาพมาเทียบดูนะครับผมผมว่าเหมือนอยู่นะโอเคฮะแล้วก็ดวงตาปรับตาด้วยนะครับผมฮะเอาเป็นตาของลูฟี่เลยนะท่านผู้ชมนะวันนี้จะเป็นลูฟี่นะฮะจะเป็นพ่อหนุ่มหมวกฟางช้างที่เป็นราชาโจรสลัดอันนี้นี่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 โอ้โหนะครับผมส่วนปากเนี่ยเป็นปากยิ้มแล้วกันนะผู้ชมยิ้มแบบลูฟี่ยิ้มไงครับเดี๋ยวดูฮะทุกคนนะมันจะมียิ้มหนึ่งที่แบบยิ้มกว้างมากแบบนี้หรือเปล่าไม่ใช่นี้จินเบย์ ไม่ใช่เบย์อันนี้จินเบย์อันนี้ใครไม่รู้นะครับ <laughs> ผมมั่วหมดแล้วเนี่ยแบบนี้อันนี้คือยิ้มลูฟี่นี่เป็นไงอันนี้คือลูฟี่คร่าวๆนะครับผมของวันนี้นะฮะโอเคก็เรียบร้อยนะครับผมลูฟี่เป็นเผ่ามนุษย์นะฮะโอเคกูไปเลยเมื่อเข้าเซิร์ฟมาแล้วโอ้โหลูฟี่แต่งเต็มยศจังวะเนี่ยโอ้โหนี่เป็นลูฟี่ร่างวาเลนไทน์หรือเปล่านะถอดเสื้อก่อนนะ เปิดเสื้อเกราะเอ้าผมไม่มีเสื้อคาเคนหรือวะเนี่ยอ๋อมีอยู่นะโอเคมีอยู่โอเคใส่ไปที่เรียบร้อยนะครับผมเสื้อคาเคนนะเพิ่ม stat นะครับผมลูฟี่อย่างงี้เท่นะเอาลูฟี่อย่างงี้ได้นะครับผมทุกผู้ชม ลูฟี่ถือค้อนนะครับผมค้อนยักษ์นะฮะก่อนอื่นเราก็ต้อง re stat ไม่ใช่ re stat สิเขาเรียกว่า re ผลปีศาจก่อนนะครับตอนนี้ผมใช้ผลอิโตะอิโตะหรือว่าผลได้ที่เคยรีวิวไปแล้วก็ทำคอนเทนต์ PVP ไปก่อนหน้านี้นะฮะทุกคนโอ้โหก่อนจากนี่ขอสักทีได้ไหมขอรวบสักทีได้ไหมนะครับผมโอเค มาเก็บเงินก่อน <laughs> ช่วงนี้เงินไม่มีนะครับเงินไม่มีแล้วนะครับผมโอเคฮะรวบสักทีไหม โอ้โหแม่ง cancel skill bot เกมนี้กวนตีนมาก cancel skill ทำไม มันเป็นยังไงไม่ตายว้ายโอ้โหไม่ตายกูเนี่ยตายเอ้ยบ้าเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยโอเคมาผมพ่อหนุ่มหมวกฟางนะครับผม มาก่อนอื่นเลยอิโตะไปหนึ่งทีนี่โอ้โห จะได้ลาจากกันแล้วเนี่ยผมอิโตะไม่เป็นไรนะครับเราทำเพื่อคอนเทนต์ไปครับผมกินฮะนี่อันนี้คือ Dark Root เป็นผลไม้ที่กินแล้วมันจะรีผลปีศาจให้เรา เรียบร้อยนะครับผมท่านผู้ชม เรียบร้อยฮะ โอเคดู stat ซิผมน่าจะเน้นไปทางเด Sword Mastery โอเคโอเคแล้วก็ skill point มี400ใช่ไหมเราก็กินผลยางไปเลยสิครับน้องๆนี่ผลโกมุโกมุโนมินะครับผมรู้สึกว่าตอนนี้นี่จะไม่ใช่แค่ยางแล้วนะทุกคนนะปัจจุบันนะไม่ spoil แล้วกันนะผมไปดูหาดูเองโอเค ผลยางก็เหรอกินไปเลยเรียบร้อย อ้วกแล้ว <laughs> อ้วกอีกแล้วแล้วก็เกิดใหม่หรือเปล่า เกิดใหม่ไหมเกิดใหม่เรียบร้อยเกิดใหม่พร้อมพลังยางเนี่ยเพราะพลังยางยืดนะท่านผู้ชมครับโอเคฮะก่อนอื่นเลยเราก็อัพ stat ผลยางไปที่400เลยนะครับผมเราเน้นแบบครึ่งครึ่งนะครับผม Devil Fruit กับ Sword Mastery แบบครึ่งครึ่งเนี่ยนะท่านผู้ชม โอเค skill แรก ดูซิว่าคืออะไร Pistol หมัดยางยืด อุ้ยสีดำเหรอ อ๋อสีขาว <laughs> ด้วยสีดำตัวอ่างครับผม อ๋อเป็นบอลลูนนะฮะจะบอกว่าเมื่อก่อนผมใช้ผลยางเนี่ยสู้กับเอเนลชิวๆเลยนะฮะเพราะว่า damage เหมือนเราจะลดด้วยรู้สึกว่านะไม่แน่ใจเหมือนกันตัว T เป็นแบบ rocket นะครับผมตัว Z บาซูก้านะโอ้โห skill นี้แรงมากกาดแตกโคตรแรงนะครับผมนะฮะตัว X Gatling ว้าวบัตรปืนกลยางยืดโอ้โห เนี่ยผมตัว C ก็เป็นไรเฟิลนะฮะประมาณนี้นี่ตัว C นี่บูทปึ้งไปเลยโอเควันนี้เราจะไปสู้กับ God เอเนลกันนะครับผมดูซิว่าผมจะไหวหรือเปล่าทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะในการสู้กับ God เอเนลในครั้งนี้นะฮะทุกคนก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องเสกเรือมาก่อนเนี่ยนี่ใช้เป็นเรือวาเลนไทน์แล้วกันนะท่านผู้ชมครับ นี่เสกเรือมาเลย อ้าว spawn เรือไม่ได้วะเรือ มาแล้วนะครับผมนี่เรือวาเลนไทน์นะครับผมตอนนี้อีเวนต์ยังอยู่นะฮะก็ไปหาเก็บกันได้นะผู้ชมไป let's go bro เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผม lockpick ต้องใช้ lockpick ของสกายเปียนะท่านผู้ชมหาแป๊บเดี๋ยวนะสกายเปียอยู่ไหนผมหาสกายเปียไม่เจอสกายเปีย ใช่เหรอใช่นี้เหรอผมว่าไม่ใช่ผมว่ามีอันหนึ่งมันจะเขียนว่าสกายเปียเลยอะโอเคผมว่าใช่แหละผมว่านี้แหละ let's go bro เรือนี้โอ้โหทำไมวิ่งช้าจังวะวิ่ง60เองอะไม่เป็นไร เราไปชิวๆชิวๆอยู่แล้วโอ้ถ้ามี item หมวกฟางนี่ผมว่าน่าจะหายากพอตัวแล้วเนี่ยนับใส่หมวกอะไรได้บ้างในลูฟี่ไม่มีหมวกแบบแนวลูฟี่เลยนะท่านผู้ชมนะฮะมีแต่อะไรไม่รู้นะครับ มีหมวกอะไรไม่รู้ดีๆหมวกคริสต์มาสนี่ไม่เห็นเท่เลยนะท่านผู้ชมครับอันนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟธรรมดานะครับผมโอ้โหดูค่าหัว <laughs> ค่าหัว 2,000 เบลีอย่างน้อยนะครับผมอู้ซ้ายมือมีคนปั่นจักรยานว่ะเฮ้ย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 นี่มันผลดิเอโนมิผลน้ำแข็งนะฮะปั่นจักรยานกลางน้ำนะโอเค <laughs> แม่บังเอิญมาเจอกันนะครับผมเฮ้ยขวามืออีกแล้วโอ้โหอันนี้เก็บโปะมาเลยแข็งแกร่งจังวะเนี่ยโอ้เก็บโปะข้ามเกาะนะทุกคนไม่นิ้วหรอวะเนี่ยโอ้โหไปแล้วแล้วโอเคโชคดีโชคดีนะครับผมแม่หลายคนนะออกมาจากเกาะสกายเปียแล้วน่าจะเป็นเกาะที่มี God เอ็นสุดแข็งแกร่งนั่นเองอะซึ่งวันนี้ผมก็จะไปสู้กับเขานะน้องๆ โอเคครับทุกคนครับผมจะเลยมาแล้วนะทุกคนน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าผมไม่เห็นพื้นเกาะเลยว่ะ แปลกจังถ้าผมไม่เห็นนะ เดี๋ยวนะมันชี้ลงพื้นอ๋อชี้ขึ้นบนผมว่าเลยแน่เลยอ่ะมันไม่น่าไกลขนาดนี้อ่ะ บนนี้เหรออยู่บนนี้เหรอใช่เหรอคนดูเดี๋ยวถ้ามาถึงอ่ะใช่ไหมมันต้องเห็นหินแล้วเนี่ยไม่เห็นหิน โดดแม่ง <laughs> เก็บโปะโดดแม่ง ไปรู้ว่าจะมีไหม
ผมไม่มีแน่เลยมันหลอกดาวก่อนเฮ้ยถามจริงกูขี่มาตั้งนานไม่มีอ๋อโอ้โหเลยมาไกลเลยโอ้โห ว้า เกือบลงน้ำ ไปครับ เรียบร้อยนะครับผม Welcome to Skypiea Holy crap man กว่าจะมาถึง เหนื่อยเก็บโปะ นะครับโอเคดูซิว่าเรามีพาหนะเคลื่อนที่ไหมโอ้โหไม่มีเลยว่าอย่างจนแล้วดูนี่ได้ผมดี <laughs> ไป นะครับผมก็อดเอเนลรอเราอยู่ฮะ ไปสู้ก็อดเอเนลฮาคิพอปะเนี่ยสีอะไรวะเนี่ยฮาคิสีแดงไป แดงไหมโอ้โหแดงแรงฤทธิ์มามังกิดีลูฟี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดร่างอันนั้นให้ดูร่างใหม่มันชื่อร่างอะไรวะจำไม่ได้อะเดี๋ยวขึ้นรูปไปเลย <laughs> ชื่อจำชื่อร่างไม่ได้โอ้ยครับ มาแล้ว ยังไงก็อดอะ อันแน่ อันแน่ เอ้ยผมลืมเซ็ต spawn แม่งเอ้ยถ้าตายนี่ไปเริ่มต้นใหม่เนี่ยโอ้โหเกือบแล้วมึงเอ้ย นี่เซตกับโลโบเนี่ยฮะเซต spawn ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวตายมันไปเกิดเกาะภัตตาคารบาตาลิเย่เนะบาตาลิเย่เหรออาตาบิเล่เออช่างมันเถอะนะครับผมภัตตาคารแล้วกันมาแล้วก็อดเอเนลหวัดดี ถ้าเป็นลูฟี่ชายที่เป็นราชาโจรสลัดแล้วนะเฮ้ยวาบอะไรอ่ะโอ้โหพ่อมึงโอ้ยเย้ย หลบ โอเคมึงตีรัวๆอย่างนั้นได้ไงวะเนี่ย สวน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 ทำไมมันว้ามาตีเลยวะเออแปลกนะบัตเจ็ตจังโอ้โหนี่ ไรเฟิลไปดิ โอเค ผมลืมเปลี่ยนภาษาโอ้โหแม่งเอ้ย ลูฟี่จะคอน ลูฟี่จะคอนโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็ตเก็ต เก็ตเก็ตเก็ตลิงดิเฮ้ยโอ้โหแม่งเก็ตลิงยังยืด รัวๆไป รัวๆโหเร่ มาครับผมโอ้โหแม่งไม่ตายด้วยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ เจนเย็น แม่ง โหให้กูได้สวนขอเถอะ นี่ผมฝีมือตกไปมากเลยนะโอ้โหลูฟี่โอ้โห เดี๋ยวมันตีอุ้ยอะไรวะเนี่ยมันตีรัวอย่างนี้นี่ ฮะมันมากันโอ้โหยังโหดเฮ้ยเวอร์ไอสัตว์มึงเวอร์แล้วไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห แม่ง cancel skill ด้วย อีบาสุก้า ขอละ ขอหน่อยโคตรดีแล้ว ตัวอาพองตัวพองตัว ทัน ผมมันไม่ทันผมตาย เฮ้ยทำไมผมกากขึ้นหรอวะสมัยก่อนนี่ผมแบบสูสีกับเอเดลบ้างเราสู้กันล่าสุดอะ ล่าสุดก็โหรีวิวผลยาคลิปแรกเลยล่าสุดอะ <laughs> ตอนสู้กับเอเนลอะโอเคเอาใหม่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 นะครับผมเมื่อกี้เราอาจจะฝีมือตกนิดนึงนะผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาใหม่นะท่านผู้ชมครับ แต่มันแปลกมากที่มาถึงนี่มัน warp มาตีเลยนะท่านผู้ชมเนี่ย ปกติมันไม่ warp มาตีนะ แม่งมี skill ซับซ้อน เป็นไง นี่ว้ามาตีด้วย มาเด็โอ้โหแม่งสวนได้ด้วย เอ้ยมาดิครับ หาระตัวซีอีกตัวซีอีกโอ้โหแม่ง ไรเฟิลยางยืดอึ้งโว้วับอันนี้วับอันนี้มันวับแน่นอนดูละอ่ะไม่วับอ่ะวับนี่ไงรู้สเต็ปแล้ว บาซูก้ายางยืดนี่มีเกียร์สองไหมเกียร์สองให้หน่อย มัดยางยืดโอ้โหแม่ง cancel เก่งจังวะเนี่ย ผมจับจังหวะตีไม่ได้มันตีช้านะมันไม่เหมือนคนตีอยู่ดิสังเกตเขาจะตีช้านะมันไม่เหมือนคนตีอะทุกคน เนี่ยผม แม่ง เออดีดีดีโอ้โหกูแตก มาครับทุกคนบอลลูน ขอโอกาสได้ใช้ skill บ้างได้ไหมโอ้ยสแปมกูแล้วไอ้เหี้ยกูหัวร้อนอะไรสัตว์เอ้ยตัวทีหนีกัน แม่งสแปมรัวๆเลยอ่ะตัวอะไรบอสอะไรวะเนี่ยบอลลูน เอากดบอลลูนไม่ติด บอลลูนอ่ะนี่บอลลูนแล้วเหรอเออดีไป โอเคไม่ได้บอลลูนนะเมื่อกี้ไม่ได้บอลลูนนะบอลลูนไม่ทันเนี่ยทุกผู้ชม บอลลูนดิ แม่งนี่ สัตว์ฆ่ากูเหอะไอ้เหี้ยแม่งไม่ให้ผมเล่นเลยจริงโอ้โห มันไม่ได้โหดขนาดนี้ไม่ใช่เหรอวะทำไมมันอยู่ดีมันโหดวะมันปรับให้โหดขึ้นเหรอวะเนี่ยทำไมมันโหดขึ้นอ่ะเมื่อก่อนมันอย่างกากเลยนะเว้ย แล้วผมคิดไปเองวะ เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ ขออีกรอบหนึ่งรอบเนี้ยโหดรอบนี้ผมได้แน่นอน ไม่ตียางเข้าด้วยนะ ตียางกูเข้าได้ไงวะนี่มันใช้กระบองตีนะครับมันก็เลยตีเข้าเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธบ้างเปลี่ยนอาวุธบ้างเลยว่ะนี่ลูฟี่ใช้เลยลูฟี่มังกี้ดีนี่ใช้กระบองหงอคงมา ใช้อาวุธตามมาเลยเนี่ยนะทุกคน บล็อกไปก่อนหนึ่งที บอลลูนนี่ เอาให้กดค้างเหรอ ชิบหายแล้วเงย สวน เนี่ยมันว้ามาตีเลย เนี่ยว้ามาตีมันก็ไหลเฝ้าอย่างยืด เฮ้ยครับบาซูก้ายางยืด100ไป แทง โอ้ยเป็นไงน้องยังไง แม่งโหดชิบหายเลยไรเฟิลดิไลสิโอ้โหแม่งไม่ไลให้กู ตรงอาไป แม่ง skill โด cancel นะ กูเสีย self ละเสีย self โอ้โห มาดิโอ้โหแม่ง perfect block ไม่ได้ แม่งคลิปนี้คนดูมาดูกูโดนอัดวะเนี่ย ทุกคนลองมาสู้ครับ มันไม่ได้สวนจริงนะเว้ยไม่รู้ผมไม่ได้เล่นนานหรือว่าไงวะ อ่ะบล็อก โอ้ perfect block มันไม่ติด ไรเฟิลแบบไรเฟิลไม่ได้เนี่ยเห็นไหมกดไรเฟิลไม่ได้
กูโยนเกมแล้วไอ้เหี้ย
ตายซะฆ่ากู เดี๋ยวผมไปตีตัวอื่นก็ได้แม่งเอ้ยก็เอเนียวจะไม่มาเล่นแล้วจะไม่มาเล่นกับก็เอเนียวอีกแล้วผมก็เอเนียว เนี่ยแม่งทำให้กูหน้าแตกเลยก็จะมาอัดแม่งโดนอัดแล้วเมื่อก่อนไม่ได้เก่งขนาดนี้ไงผมบอกว่าเมื่อก่อนไม่ได้เก่งขนาดนี้นะท่านผู้ชม <laughs> หรือว่ามันเก่งเท่านี้วะแต่ผมปกตินี่คือเมื่อก่อนนี่ถ้าเราเดินไปหามันอ่ะมันจะไม่ตีเราเนี่ยผมไม่รู้ไม่เท่าไหร่เราคือเราต้องเปิดก่อนนะครับผมโอเคไปตีตัวอื่นก็ได้วะนี่ตัวนี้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 ถ้าตีเราจะได้ เป็นบาซูก้านะครับผมแม่เนี่ยบาซูก้า ใครอยากให้ผมทำคลิป PVP ผลยางนะครับคอมเมนต์ หาทำชิบหายเลย ไรเฟิล ยางยืด มาปืนกลยางยืด ตายไหม ไม่ตาย ไม่ตายก็พอล็อกเป้าด้วยบาซูก้ายางยืด กาแตกไปทีนึง พนมพนมหมัดยางยืดเอาไปก่อนเอาไปก่อนเขาเรียกว่าตอช ไอตัวนี้ยาวละโอ้โหแรงด้วยพนม skill มันกดไม่ติด นี่ไงมาเด้มาเด้มาเด้ให้ตัวให้ตัวท่านี้ หมุน นี่ เป็นไง อ่าฮะ ทิ่มแทงทิ่มแทงไม่ได้ เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายแน่เดี๋ยวตายแน่โอ้โหลืมบล็อกไรเฟิล ไรเฟิลดิไรเฟิลไม่ติด เอา ปรับปืนกลก็ได้วะเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรวะเนี่ยรัวๆเลยแล้วกัน รัวๆแล้วกันนะครับผมบาซูก้าบาซูก้ายางยืด บล็อก ยังฮะยังฮะบล็อกก่อนไม่ทันได้อยู่ได้อยู่ถือว่าได้อยู่ไม่ได้แย่นี่ไงเนี่ยสู้กับไอหนึ่งไม่ได้มาสู้นี้แล้วกันครับใช้ปืน <laughs> มาสู้กันไม่ได้แน่นอนตัวนี้ แทง นี่หัวมุดดินไปดิ นี่นะครับผมไรเฟิลยางยืด อึ้งใครรักเฟซแบบนี้ โอ้โหยิงแม่นด้วย อ๋อ stamina ผมใกล้หมดด้วยนะครับเนื่องจากว่าใช้ หมัดปืนกลยางยืดโคตร แม่ง พูดไม่ทันขัดคำ จะยิงอย่างเดียวเลยก็ติดอ่างนะ ไป โอ้ตายผมตาย มาเดี๋ย เขาเรียกว่าลูฟี่มาป่วนสกายเปียนะครับสู้เอเดียไม่ได้มาป่วนสกายเปียกันนะ ไม่ไหวละ หมัด เฮ้ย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 ลูกน้องเยอะลูกน้องเยอะเวอร์เวอร์ เอาเดี๋ยอัดให้หมดละอัดให้หมดละเรียบร้อยบอสตาย ไม่ได้ของว้าว epic จริงๆ บาซูก้ายางยืด ยังไงไม่ตายด้วย หมัดจาง ไม่เป็นไร What the fuck man คนปะเนี่ยในตัว R แม่งปั่นเรียงตัว มาเด้ รัวๆไป รัวๆไป โอ้ยเหลือตัวเหลือวะเนี่ยแม่งเนี่ย พระเจ้านี่ล่วงไปดิ นี่เขาเรียกว่าตระกูลดีไงบังกีดีลูฟี่ไงเนี่ยผม <laughs> โอเคในประมาณนี้สำหรับคลิปนี้สรุปว่าโดนอัดนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น PVP ผลยางแหละทุกคนครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมทุกคนครับแม่เรียกได้ว่าเล่นผลยางก่อนที่ผลโมจิอะไรจะมานะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ